เมื่อไหร่จ๊ะ
ซื้อค่ะ
แต่เราก็ต้องเกรงใจเขามั่งสิเดี๋ยวให้เจ๊รักเข้า
อ๋อ เป็นมัดมัด
กี่ช่อดีคะ
ได้คนอื่นก็เข้า
ก็เลยครับ
ทำไมเจ๊รักเข้าได้อ่ะ
คือตกลงว่าเอาไปไปไหว้พระหรือทำอะไร
ไม่อยาก
ไหว้พระได้ใส่รถใส่ตู้เสื้อผ้าตู้เย็นได้
ก็มาขออนุญาตเขานะคะเขาบอกไม่เป็นไร
อ๋อกลิ่นหอม กลิ่นหอมเนี่ยนะแพ็กเกจของเขาแล้วเราพับเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้
จ้าพับเองค่ะ
อืม
อยู่ที่โล่งๆกลิ่นมันกระจายนะคะ ต้องอยู่ที่แคบๆ อยู่ในรถในห้องเนี้ยกลิ่นก็จะออกแรง
อยู่ได้หลายวันเลยใช่ไหม
อยู่ได้หลายวันค่ะ
อืม
อยู่ในรถได้เป็นอาทิตย์จ้าอยู่ข้างนอกได้สามสิบวัน
ให้สาว ให้ให้สาวๆได้ไหมเนี่ย
ได้
ให้แม่ค้าอะไรอะ
คนมาเสนอกันเยอะ
แล้ววันหนึ่งพับได้หลายพันดอกไหม
ที่อ่า
ก็
เพราะว่าที่ของเรานี่แบบ
หลายพันกรัมไหม
จ้า
เราออกจาก
อืม
แล้วแต่กำลังเราเนาะ
กาชาติอะไรก็มาทำบุญ
เราไหวเท่าไหร่เรา
อ๋อ
มาพักผ่อนมาอะไร
ก็พับได้บางทีเราเมื่อย
จ้ะ
มันก็ไม่มามั่ง
เราก็หยุดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้แช่ฟอร์มาลีนมานะ
ใครก็อยากได้ทั้งนั้นนะที่มันออกทาง
ไม่ค่ะ
จ้า
เข้าอะ มันทางออกทางเข้าอะเห็นไหมล่ะ
แล้วมันพิบพับได้หลายดอกไหมไอ้หลายทรงไหมนอกจากกุหลาบม้วนๆแล้วอ่ะ
มองไปเห็นไหมล่ะแล้วข้างล่างเป็น กะละแม ขนูแดงเห็นไหมล่ะ
ได้จ้ะเป็นต้นได้
นั่นแหละ
เป็นช่อแบแบเหมือนกล้วยไม้ก็ได้
แล้วใครเห็นก็อยากได้กลางคืนก็เป็นลิเก
จ้ะ นับไหมว่าเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดดอก
สมัยก่อนเลยนะเจ๊อยู่ข้างมีดนึกออกเห็นมีดไหม
เจ็ดดอกจะพอดีกำเนาะ
จ้ะ
มีด
มันจะสับหว่างกันพอดี
มีดอยุธยาเห็นไหม สามสี่พี่น้องอะนะ
เคยซื้อสักกำไหม
ทีนี้ขายไม่ได้เลยมหาโมงเลยอะตรงนั้นอะที่ท่านก็
ไม่มีคนให้
ใส่รถได้ไหว้พระได้นะคะ
สงสารนะ ตอนนั้นสองพันห้าตอนแรกอะนะ
อืมดูคล่องมาก
วันนี้
ทีนี้ท่าน
เลย
ได้นอนนาน
ก็เมตตาว่าเออขายไม่ได้
อุปกรณ์มีแค่กรรไกรอันเดียวเนี่ยนะแล้วก็ฝีมือ
พอมีดขึ้นปุ๊บวางเลย แล้วทะลุหลังตะลือนึกออกไหมซอยข้างตะลืออะ
ยอดเลย
ขายไม่ได้เลยอะเพราะมันบังจริงอะ
แล้วตอนลอยกระทงพับด้วยป่ะเนี่ย
ท่านก็บอกเอาไปตรงนู้นดีกว่า
จะลอยกระทงขายด้วยพับด้วย
ก็เลยไปวางตรงนั้น แล้วท่านวันนั้นท่านก็ให้หมดเลย
อืมอย่างนี้ขายได้ทั้งปีเลยนะ
มันมีประวัติมาอย่างนั้นน่ะมหาโมก็จัด
อืมนี่ใช้เวลาแค่ห้านาทีหนึ่งช่อ
คือเขาเห็นใจว่าเออมาขาย เราไม่ได้เรียกว่าเขาเยาวราช
เอาเรานั้น
ห้าบาท
ไม่ ไม่แย่งคนอื่นเขา
ถ้าเฉพาะดอกสามนาทีครึ่ง
ก็เงียบๆท่านก็มาดูท่านบอก
ถ้าใส่หัวด้วยก็ประมาณห้านาที
เอาแล้วนี่ไปพับมาจากบ้านแล้วเหรอ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์แล้วกัน ย้ายไป
จะพับตอนกลางคืนค่ะ
ตอนนั้นท่านสามารถขายของแข่งได้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อนี่ทำมาแล้วแล้วมาทำใบที่นี่
หน้าท่องเที่ยวหน้าอะไรท่านก็มีสิทธิ์
อ๋อ นี่ยังไม่ประกอบใบ
ตอนนั้นน่ะเป็นที่
เดี๋ยวลง YouTube แล้วโอ้ไปดูเลยดังมากเลยบอกมีคนดู
สมัยก่อนมันจะมีซุ้ม
ติดตามพอหลายหมื่นคน
ขายของฝาก
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยว
พยาอยู่ตรงนี้แล้วมันให้มาขาย
ตรงนี้ สื่อของเนี่ย ไม่ต้องลงทุนด้วย
มันเป็นไอ้ไอ้เสื้อผ้าของพ่อห้อมอะไรเนี่ยมันได้ได้เป็นเจ้าของไงได้มาปีแล้วเอามาที่แรก
ที่อื่นก็ยังเรียนแบบได้เนี่ย
ทำได้แต่ว่าดอกไม่เหมือนกันหรอก
ทำไปขายมันก็ไม่ไหวหรอก
อ๋อ
ก็เจ๊อยู่ข้างๆมันก็ใหญ่ก็สั่งว่า
อ่ะแนะนำได้เลย
ภาษาเนี่ยจะให้ใครไปไม่ได้
แนะนำว่ายังไงดีคะ
ถ้า
ค่ะหน้าร้านของฝากล็อกหนึ่งค่ะ
คาราเมลไข่หมูแดง อะไรเนี่ยขายมาตั้ง
วัดใหญ่ก็คือเป็นวัดชื่อย่อของ
ปีแล้วก็
จ้ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ
จังหวัดพิษณุโลก
แรกแกแกก็ไม่ธรรมดานะ
จ้า จังหวัดพิษณุโลก
แรกไม่ธรรมดาเลยนะ
สรุปว่าอยู่ได้ห้าวันถึงเจ็ดวันไหม
จ้า
แกไม่แกไม่ธรรมดาแก
อยู่ได้จนแห้งกรอบเลยค่ะ ถ้าใส่รถตอนนี้ยังไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ ต้องรอให้มันแห้งสักหน่อย มันก็จะกลิ่นมันก็จะออกแรง อยู่ที่โล่งๆกลิ่นกระจายพี่ต้องอยู่ที่แคบ
ใบเตย เตยนี่มันกิโลเท่าไหร่อะครับ
ๆ หนูซื้อเป็นใบอะค่ะพี่
อ๋อ
แล้วแต่ราคาแต่ละเจ้าไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ช่วงนี้หน้าแล้งหน่อยก็จะมาแพงหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้น้ำเนาะมันแห้งแล้งก็ใบก็จะไม่ค่อยยาว
แล้วพริกแพลงเป็นใบดอกอื่นได้อีกไหมถ้าถ้าไม่ใช่เตยอะ
ทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นส่วนมากเขาก็จะเอาไปก่อนที่จะมาทำแบบนี้เขาก็จะเอาไปเข้ากำช่อดอกไม้อะค่ะ เข้ากำช่อดอกไม้ที่
ดอกไม้สด
ไหว้พระจาดอกไม้สดค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เตรียมเอาเข้ามาเองแล้วก็ต้มน้ำอะไร
ได้ นี่เอาไปต้มน้ำกินก็ได้เนี่ยใช่ไหมหอมด้วยบำรุงหัวใจ